ตอนนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางเห็นสัตว์ประหลาดไหมทุกคน
อุ้ย
สัตว์ประหลาดที่ look like เอ่อ สลัมเมนยินดีต้อนรับสู่เกม The Headliner ครับ และวันนี้อยู่กับพวกเราสามสหายเหมือนเดิม มาดูตัวละครกัน มันก็ต้อง
เฮีย
อืม
เฟรช เฮ้ยมึงหัวหัวมึงล้านนะ
เฮ้ยโล่น เฮ้ยจันปู โอ้ยส่องสว่างมากเลย
โอเคครับ
ทำไมคอมึงหักอย่างนั้นน่ะ
สวสวัสดีครับโซเชียลคามเอาไม่ใช่เฮ้ย เห็นไฟข้างหลังไหมเพื่อน เหมือนจะมี ปรากฏการณ์อะไรบางอย่างอยู่ ผมและพ้องเพื่อนเป็นตากล้องตกอับที่ต้องไปตามล่าภาพมาขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เพื่อเอาตังค์มาเยียวยาชีวิต และโลกที่มีแต่ความวุ่นวายจะมีอะไรรอเราอยู่ไปลุยกันครับ
ไม่รู้
เดี๋ยวเราจะไปลุยในโลกที่
ขึ้นเลย เฮ้ย
วุ่นวาย แล้วผมจะ
เชี่ยวเวลคอหัก
รายงานข่าวสดๆให้ทุกท่านได้รับทราบ
เวลมึงหันมา
ติดตามไปกับเรา
แต่ว่าเจล กดเงี้ย
เวลเวลมึงหันมาดู
ทำไมอ่ะ
เห็น
อ้าวหาย โอเค ฮัลโหลเพื่อน โว้ เดี๋ยว ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงพวกนายวะเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล my friend say some word ฮัลโหล เฮ้ย ยินดีต้อนรับสู่เกม The Headliner ครับ เฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นคนกำลังวิ่งมาเพื่อน
เห็นครับผม ไม่รู้เหมือนกันครับเพื่อน
เขาหนีอะไรวะ เดี๋ยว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 
ทุกคน อันนี้คืออันนี้คือไปเอา
ขอขอสัมภาษณ์หน่อย
กรีดใส่
ขอ ขอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ คุณ คุณ ขอสัมภาษณ์หน่อย ฮัลโหล
เขาแบบสติแตกจนแบบไม่ฟังอะไรเลย
นี่แล้ว นี่แล้ว มันมาแล้ว
ผมไปตั้งกล้องครับช่างกล้อง
เฮ้ย เขาบอกว่าให้รีบหนีอ่ะ
แล้วผม
มีเวลาอยู่เก้า
hurry up hurry up อ่ะ
เออ
นาทีเห็นไหม
ทำ ทำทำไมเสียงอยู่ใกล้เราจังวะเพื่อน
ฮะ เออว่ะเรามีเวลาแปดนาที
เหมือนเกมนี้หลักๆ เราจะเป็นรับบทเป็นนักข่าวนะ มันคือนักข่าวว่าเรามาถ่ายแค่ภาพด้วยซ้ำอ่ะเพื่อน
สวัสดีโซเชียลแซม
โอเค <laughs> ต่างคนต่างเซลฟี่เหรอวะ อันนี้คือบรรยากาศถ่ายทอดสดๆนะครับจาก กรุง นิวยอร์ก ดูความ
จริงครับผม
วินาศสันตโรนี่สิครับทุกคน
จริงครับ
ตึกราวบ้านช่องดูมีไฟแต่ดูไม่มีใคร เหมือนกับเธอที่ไม่มีใจ
ใช่ครับ เอ้ย
โอ้โหย
เอ้ยโอ้โหย
เจ็บจี๊ด
โปรจัด ตัวนี้มันโหน
โหแต่แต่เกมมันแอบจะ motion sick ง่ายๆเหมือนกันนะ
มันอันนี้ได้อยู่นะแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
control เฮ้ยเฮ้ยกูปรับ control อยู่ฮัลโหลตัวอะไรมา
ไม่มีนะ โอเค หลักๆ เราน่าจะต้องถ่ายรูปไปลงอะไรสักอย่าง เรามีโควต้าแค่สิบรูป
เราต้องไปพาดหัวข่าวครับ
เฮ้ย จะถ่ายกันก่อนดีไหม
ได้ครับทุกคน ได้เลยเพื่อน มาสิบรูปมาคนละแชะ
ยิ้มนะ หนึ่งสอง
เตชีสสองสาม
แจ๊ะ
อื
เรียบร้อย
มกูได้รูปมึงละ
กูเห็นอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย ไอ้เว็บไอ้เว็บ
เฮ้ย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 
เสียงเสียงอยู่นี่บิ๊ก บิ๊กเพื่อน
อ๋อฝั่งนู้นหรือข้างนอก
ตก
ข้างนอกข้างนอก
ตก
ข้างล่าง ข้างล่าง อะไรวะเพื่อน
วู้ ลูกกระแด้ลูกกระแด้
ศพ ถ่ายศพ
เฮ้ย
อันนี้มึงถ่ายนะมึงผ่านกันถ่ายนะ
มันมันเป็นสัตว์ประหลาดปะเนี่ย เอ้ยมันต้องถ่ายของใครของมันหรือว่าเราเอารูปไปรวมกันวะ
มึงถ่ายนะจังหวะนี้ มันน่าจะแบบ
รู้ถ่าย
เฮ้ย
ไม่ว่ามันน่าจะผ่านกันถ่ายวะ
น่าจะรูปของใครของมันปะ แต่แบบเอาไปรวมกันอะ
ก็มันรวมปะเออใช่ใช่
งั้นก็เป็นโควต้าสามสิบรูปงี้เหรอ
เราเราแบบถ่ายไม่ซ้ำ เออแบบไม่ซ้ำเว้ยใครกดแชร์
มีคนมีคนถ่ายไฟไหม้ยัง
ยังไม่มีครับ
ไปแล้ว
อ้าวไปถ่ายแล้ว ขอบคุณ
งานไวซะ งานไวเฉย
เฮ้ยเราเป็นสามนักข่าวที่มาลุยในดินแดนที่ไม่มีนักข่าวกล้ามาทำข่าวเว้ย
เชี่ยเราแม่งโคตรแบบ specialist เลยวะ
สุดยอดอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเว็บเว็บเว็บเรียกเว็บเรียกวิก
เว็บหายเว็บหาย
กลางสวนอะ
เว็บเว็บเว็บ
มันบอกว่าตรงกลางสวนอะ
ลูกกระแดด
ทั้งส่วนเหรอวะเพื่อน
ถ่ายอะไรวะเพื่อนเฮ้ย
ได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ่ายหรือยังถ่ายหรือยังถ่ายหรือยัง
โอ้ my god
ถ่ายหรือยังเพื่อน
เอาผมจังหวะนี้ครับ
โห ไลฟ์สดสดเลยนะครับสัตว์ประหลาดกำลัง
เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราเอง
จัดการมนุษย์ฮัลโหล
ซอยจู้ไป แซ่บๆเลย
เดี๋ยวเราอ่าต้องเข้าไปสัมภาษณ์หน่อยว่าน้องมาจากดาวดวงไหนครับผม
โอ้ my god โอเคตอนนี้รายงานสดจาก ไปเรื่อยนิวนะครับตอนนี้เรากำลังอยู่ท่ามกลางเห็นสัตว์ประหลาดไหมทุกคน
อุ้ย
สัตว์ประหลาดที่ ลุกไลเอ่อ สลัมเมนเดอร์ไม่นะไม่นะ
ไหน ลุกไหล สงสารที่ลุกไหล
หยุดหยุดเอ้ยเราจัดการมันไงวะเพื่อน
ขากูขา ไอ้แคปชูมาเลยไอ้แคปชูมาเลย
อ้า
ต้องฟิวแล้ว จังหวะที่ลุกไหลไหมล่ะมึง แต่วันนี้ไงครับ
หนี หนี
เดี๋ยว
หนี
ไม่มีไม่มีอย่าโลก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 ใจเย็นเราใจเย็นอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจัดการสัตว์ประหลาดยังไงก่อน
เพื่อเรา เราจัดการไม่ได้ครับทุกคนเราแค่แบบทำได้แค่แบบ
เราทำได้แค่มาสืบข่าวเหรอ
เป็นพลเรือน
นี่ไม่
ใช่ครับผม
ไอเว็บโดนกัดขาไปแล้วบิ๊ก
อืม นักข่าวเราคนนึงไม่เหลือรอดนะผม
ไม่นะ ตอนนี้เหลือกันอยู่สองคนสองดอแล้วเพื่อนผมไป
เหลืออยู่สองหน่อครับ จังหวะนี้ไอ้ตัวนั้น
บิ๊กบิ๊กเสียงมันอยู่ตรงกลางบิ๊ก
ไหนซูมไป นี่ไงก็นี่ไม่เห็นมันหรอ เนี่ยมันอยู่เนี่ยโหล
โอ้ย
เจมไม่อยากไป เซฮายเหรอวะเจม
ว้าบิ๊ก
เฮ้ย
เออ
เอ้า
ฉันฉันโดนอะไรตายวะ
เซฮายเหรอ มี
เอ้ยไอ้บิ๊ก
มีแน่นอนเลย
ไอ้เจมส์เล่นเสียงกูไหม
ได้ยินเพื่อนคุยได้ยินแล้ว
ว่ารูนี้แน่นอนเลย
มึงได้ยินเสียงกูไหม
แต่แปลว่าคนตายเล่นเสียงกันไอ้บิ๊กไม่ได้เสียงอะดิ
เออบิ๊กไม่ได้ยินเสียงเรา
กูโดนเด็กไปแล้ว ชิบหายเหลือกูคนเดียว
ไอ้บิ๊กหันไปเเหี้ยหาย
โอ้ my god
ไอ้กูดูเหี้ยมิกอยู่ไอ้สัส
ท่ามกลางโลกที่โหดร้าย
ไอ้เหี้ยยังฮาเลย
เหลือนักข่าว
เหี้ย
อยู่หนึ่งคน
เอ้ย
เพื่อนๆตายห่าตายโหงกันไปหมดแล้ว
กู กูหวังว่าไอ้บิ๊กจะเอาข่าวกลับไปได้
คลิปนี้กูเอาไงดีเนี่ย
กู กู กู
ไงบ้างเฮ้ย มึงมองกูเหรอ
ผ่านไป
ขึ้นได้ปะ
เจ็บตัวหาย
เฮ้ย ไอ้น้อง
พอพอจะเข้าใจ target เคมแล้วเหมือนกับเราแค่มาเก็บภาพให้ได้มาก
เออ
สวัสดีครับ
ที่สุดมั้ง
ใช่ใช่ใช่
เอาละผมจังหวะนี้
แล้วเราต้องรอด
แล้วรอดกลับไป
เราพบกับสัตว์ประหลาดหนึ่งตัว
เราต้องรอดเอาภาพกลับไปด้วย มึงว่า
เรียกสัตว์ประหลาดได้หรือไม่
แล้วมึงคิดว่าไอ้บิ๊กจะไหวตัวทันไหม
น้องมีสีขาแล้วผม
ก่อนที่จะแตกก่อนอะ
หัวโล้นๆหน้าตบ กำลังทำอะไรอยู่อันนี้มอง
หนึ่งนาทีแล้วไอ้บิ๊กมันรัว
นี่หมู อะไรขยับ อืมฉันเห็นนะน้อง อันนี้
จรรยาบรรณนักข่าวไว้กูมาสุดมากตอนเนี้ย
มาทำอะไรที่นี่ คนอื่นเขาหนีกันไปหมดแล้ว
ไม่คนอื่นไม่ได้หนี
ๆหนีเหี้ยกู
มานั่งมอง
คนอื่น
ตาย
สัตว์ประหลาดจนหนึ่งนาทีสุดท้าย
เขาตาย
กูถามจริง
ไม่แล้วรูปที่กูถ่ายตอน
มันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่เลยวะแต่มา
ไอ้ซาลาแมนเดอร์โจมตีมึงอย่างฮาเพื่อน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ผม
ไม่มีเซลฟี่มา
อ๋อผม สวัสดีคุณผู้ชมผม นี่ตอนนี้เรา อ่าเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่แบบว่าแป๊บนึงนะกล้องมันแบบ นิดนึง
เฮ้ย
น้องขู่แบบเฮ้ย
มาขู่แล้ว
เหมือนน้องจะได้กลิ่นว่ะทุกคน เหมือนน้องจะได้กลิ่น ผมขยับไปเรื่อยๆ
เยอะเยอะ
เพื่อความใกล้ชิด กับเราน้องๆนะผม ได้ข่าวน้องเป็นมิตร เฮ้ย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วชิบหายแล้ว
อันนี้ โอ้โหน้องก็มาทักทาย น้องก็มาทักทาย
โอ้ย
เนี่ยกูเป็นอย่างเงี้ย
โอ้กูโดนเด็กไปที่เรียบร้อย
กูกู อุตส่าห์หวังว่ามึงจะพอเอารูปที่มึงถ่ายได้กลับ หอทัน โอเคครับสรุป
เอาต้อง
สรุปภารกิจแรกแตกหมด
ต้อง ต้องกลับ
มึงต้องรอดไอ้เหี้ย
ใช่หรอ
เราไม่ได้รูปกลับมาเลยเพื่อน
ต้องรอดหรอ จริงหรอ